จ้านี่เป็นไงจ้ามาเปิดดูกันนะจ๊ะ ซ่าเห็นไหมสวยงามตามท้องเรื่องมามาจ้าได้กินแล้วนะจ๊ะเอาถ้วยมาจ้าได้กินแล้วนะจ๊ะรอไม่นานนะคะเพราะว่าหม้อร้อนมากเลยมันเลยอืดไวนะคะตักแล้วนะคะ เฮ้ยสวยงามน่ากินมาก โอ้ beautiful beautiful yummy yummy อยากกินแล้วเดี๋ยวอ้วนนะคะเดี๋ยวชิมก่อนนะคะอร่อยแค่ไหนนะคะโอเคข้าวเหนียวลงไปแล้วก็มะม่วงมานี่มะม่วงมาที่ไปเก็บก่อนมากินกันจ้าชิมเบิงคือสภาพหน้าตามท้องเรื่องนะคะเพราะงานเยอะนะคะเลยไม่ได้แต่งหน้าแต่งตาเลยนะคะตามท้องเรื่องจริงแบบว่าไม่มีเวลาเลยนะคะ โอเคจัดบ้านแล้วก็ทำข้าวเหนียวมะม่วงอีกนะคะชิมเบิง อืม อืม พอดีอร่อยมากเลยอะคือแบบเค็มหวานกำลังกำลังดีมันกะทิแบบโอ้โหทำไมทำอร่อยเช่นนี้ผมทำเองมันต้องอร่อยอยู่แล้ว ว่า อืมทำไมอร่อยจริงๆนะ กินข้าวเหนียวอย่างเดียวละ เดี๋ยวกำลังเค็มกำลังดีละข้าวเหนียวกำลังแบบนุ่มเลย อืม รสอ่ะ มะม่วงตามไป อืม เราชอบกินข้าวเหนียวมะม่วงแบบนี้ เราไม่กินพร้อมกันอ่ะเราชอบกินแยกอ่ะ อืม วันนั้นเนี่ยอย่ากินเยอะเราเราทำนิดเดียวเอง เราทำหนึ่งในเศษหนึ่งส่วนสามอะของห้าร้อยกรัมนะคะใช้ข้าวเหนียวเศษหนึ่งส่วนสามอะข้าวเหนียวห้าร้อยกรัมใช้ในเศษหนึ่งส่วนสามประมาณ เท่าไหร่อะไม่ไม่ถึงสองร้อยกรัมข้าวเหนียวอะแต่ได้หม้อไปเลยเลยเนาะได้หม้อแบบ หืม นี่หม้อขนาดนี้เลย เฮ้ยอร่อยว่ะเฮ้ยอ้วนแน่เลย